สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนวันนี้จะมาเฉลยข้อสอบข้อเขียนนะคะที่เรียกว่าให้ review the sentences using so or because นะคะโดยที่มีตัวอย่างมาให้คือหนึ่งข้อจะมี 2 ประโยคเนาะประโยคแรกในตัวอย่างนะคะ I ate the pie แล้วก็ I was hungry สองประโยคนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นประโยคใหม่ได้ว่า I ate the pie because I was hungry แล้วก็นะคะเรามาดูในข้อแรกกันเลย ประโยคแรกให้มาว่า she didn't pass the test ประโยคที่ 2 she didn't study พวกเราเลือก so หรือ because คะถูกต้องค่ะ She didn't pass the test because she didn't study หล่อนไม่สอบไม่ผ่านเพราะว่าหล่อนไม่อ่านหนังสือคำว่า study ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเรียนนะคะ แปลว่าอ่านหนังสือหรือทบทวนเนื้อหานั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ The weather was bad. We stayed inside. ข้อ 2 ตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะ The weather was bad, so we stay inside. เนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่ดี ดังนั้นเราก็เลยอยู่ข้างในห้องนะคะ ข้อที่ 3 He told me the secret. He trusted me. ก็จะได้ว่า He told me the secret because he trusts me. เขาบอกความลับกับฉันเพราะว่าเขาเน่ะเชื่อใจฉัน ข้อ 4 ค่ะ He was sick แล้วก็ he missed a lot of classes ก็จะได้ว่าอะไรคะ He was sick, so he missed a lot of classes. เขาป่วย ดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้เข้าเรียนหลายวิชา และข้อสุดท้ายค่ะ It was her birthday แล้วก็ we had a party ก็จะได้เป็น It was her birthday, so we had a party. โอเคไหมคะอย่าลืมนะคะขึ้นต้นประโยคเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ถ้ายังไม่จบประโยค ถ้าต่อประโยคกันด้านในทั้งหมดก็ยังจะต้องทำเป็นตัวพิมพ์เล็กอยู่ทั้งหมดใช่ไหมคะ ห้ามมีตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็เสร็จประโยคให้ใส่ full stop ให้เรียบร้อย นอกจากคำที่เป็นชื่อเฉพาะถึงจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่กลางประโยค ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในการเฉลย part A ถึง part E ในข้อกากันค่ะ จบการรีวิวข้อสอบข้อเขียนค่ะ